สวัสดีครับ ผม กัปตันนะครับ อยู่ในช่อง Captain Cast นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Geometry Dash นะครับ ก็ผมก็เล่นไปแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็มี ไอคอนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งให้ คนดูนะครับ ก็ความจริงผม เคยเล่น เกมนี้ไปแล้วนะครับ ก็ ผมเล่นมานานแล้วก็เล่น หลาย หลายด่านแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับ แต่ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ก็เป็น ด่านที่คุ้นเคยมากเลยครับ ด่านหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับ ถ้าเป็น รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็กดแล้วก็จะกระโดดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขี่ยานแบบนี้ครับ ก็ถ้ากดค้างเนี่ยครับ เราก็จะบินไปนะครับ ก็ประตูสีเขียวก็จะเป็นรูปเหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วก็จะมีเหรียญให้เก็บนะครับตะกี้มันเป็นบล็อกหลอกนะครับ คือมันผ่านไม่ได้ครับ อันนี้ก็ เปลี่ยน background นะครับ เป็นสีแดง ง่ายๆครับ ด่านแรก แต่ถ้าตายนี่เขินเลยนะครับ ก็เก็บเหรียญเหมือนเดิมครับ เป็น Secret Way ครับ เป็นประตูสีชมพูครับ ก็ ประตูสีชมพูก็จะเป็น ขึ้นยานอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ก็ผ่าน ด่านหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็ ไป ต่อด่าน ที่สองกันเลยครับผม ความจริงอันนี้ผมผ่านไปครับ แต่ว่า ก็ตายนะครับ แต่ว่าเคยผ่านแล้วครับ เคยเล่นมาแล้ว แต่ว่า ID เก่าเนี่ย ผม หายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ครับ ก็เลยถือ โอกาสได้ เล่นให้ผู้ชมดูเลยครับ ก็ได้เริ่มใหม่ เลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นด่านที่คุ้นเคยครับ แล้วก็เห็นไอ้สีเหลืองๆนะครับ ก็ถ้าเราไปโดนมันนะครับ มันก็จะ ให้เรากระโดดสูงนะครับ แบบไม่ต้องกดอะไรเลยครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ห้ามโดนหนามนะครับ ก็จะตาย นะครับ กระโดดสูงนะครับ นี่ก็กระโดดสูงครับ ก็ถ้าชนบล็อกหรือชนหนามก็ตายเลยครับ อ๋อ อันนี้ผมลืมเก็บนะครับ ไม่เป็นไร ค่อยเก็บหลังกล้องนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ 2 ด่าน ก็ง่ายๆครับ เนี่ยได้ 2 ไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมถือโอกาสเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ก็เท่ดีครับ ก็มาด่านที่ 3 กันเลยครับ อันนี้ก็เล่นกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดนะครับ กระโดดไปนะครับ แล้วก็กดอีกครั้ง แล้วก็ให้ตรงกับไอ้รูปกลมๆนะครับ ออบนะครับ ออบสีเหลืองครับ ก็จะกระโดดแบบสูงเลยครับ ไม่สูงเลยครับ ก็เหมือน double jump ครับ ก็ดีนะครับ เอ๊ะ ด่านนี้ก็อยู่ข้างบนไว้นะครับ ก็มันจะมีเหรียญอยู่ข้างบนนะครับ ก็ต้องเก็บด้วย นี่ครับ โอเคอะ แต่ถ้าเราชนบล็อกก็ตายเหมือนกันนะครับ ก็ระวังด้วย อ๋อ ตรงนี้มีเหรียญครับ ก็ต้องลงไป อ๋อ โอเค ตะกี้ผมพลาดเหรียญไปครับ ลืม ไม่เป็นไร ค่อยมาเก็บใหม่ด้วยครับ อ๋อ what the ผมกดแล้วนะครับตะกี้ ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ polagiest นะครับ ก็ได้ไอคอนใหม่ด้วยครับ นี่ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ครับ ก็สวยดีครับ แต่สีก็มีสีเทานะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมก็เล่นมาทั้งหมด 3 ด่านนะครับ Sterio Madness นะครับ แล้วก็ Back on Track แล้วก็ polagiest นะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ